อ๋อตอนนี้47ครับ
แล้วมีทั้งหมด100กว่าคิวใช่ไหม
4ฮะ
ร้อย
เนี่ย
ต่อร้อยใช่ไหม
ครับ100 ต่อ 100ครับ แต่บางคนใช่ครับมาแล้วต้องรอครับ
ขายกล่องเท่า
เพราะบาง ฮะ
กล่องเท่าไหร่
35 3 กล่อง 100ครับพี่เมื่อก่อนขาย30ครับทุกคนชอบดูถูกค่ะเราก็เลยขึ้นเป็น35จะได้ดูแพงขึ้น เราจะขายตอน 6:29 น.คิวแรกนะครับ มันต้องได้เลิกนะครับพี่ถึงได้ขายได้นะครับ เมื่อคืนทุ่ม 7 นาทีจ้ะ เลิกจะเปลี่ยนทุกวันนะครับพี่ เสปาน แม่วันนี้เดินตลาดนะกระทุกเนี่ยตาคนนี้ที่เขาเรียกไหนป่าน่ะอยู่ตรงนู้นน่ะ ใช่
สายป่านสายป่านอยู่ไหน
เสปานเข้าไปในป่า
ลองเรียกสายป่านดู
เสปาน สาแก่ใจพี่หรือยัง ใครมาแล้ว5 วันมั้งครับ สำหรับลูกค้าที่ยังไม่มาไม่ทุกคนนะครับ สี่อะไรเจ็บปวดที่สุดครับสำหรับคนที่มาไม่นะครับใครรู้แล้วตอบหรือว่าสารแหน่ค่ะมีไหมครับพ่อ มา
ดูเด็กมองเลย เด็กคงมองเหี้ยอะไรของมึงวะ
เจ๊แขกคะ
ครับ
พอดีว่าเขาถามว่า
ถามได้มาใกล้ๆค่ะน้องหน้าปลอมเดินมาเลยค่ะเดินมาใกล้ๆพี่นะคะ
เกลียดอ่ะพอดีว่าเขา
หนูอ่ะพูดเลยค่ะจมูกจะทิ่มหน้าพี่อยู่แล้วค่ะพูดต่อค่ะ
พอดีว่าเขาถามว่าทำไมถึงไม่มีสร้อยต้นหอม
อ๋อก็คือแบบว่ามันเป็น original แล้วค่ะต้นหอมแล้วมันเป็น viral ของมันก็คือเราไม่สามารถเอามารวมกันได้เพราะเราทำเจไปในตัวนะคะ
เดี๋ยวนะคะไรเดียวคืออะไรอะคะ
ของเราก็ อะไรนะครับ
ไรเดียวคืออะไรอะคะ
น้องคงไม่เข้าใจนะคะเพราะดูหน้าน้องแล้วคือไม่เข้าใจภาษาอังกฤษกูยังไม่รู้เลยว่ากูพูดอะไร คือต้นหอมเราไม่ได้ทำไงครับสมมติว่าเราทำมาเนี่ยบางคนไม่ทานเนี่ยครับพี่อันนี้ตอบแบบสุภาพนะถ้าจริงๆสารแหน่ค่ะ
น้ำมะพร้าวจ้า
ผู้หญิงท้องกับขนมปังไหมเหมือนกันตรงไหน ขอบดำขอบดำอะไรพี่รู้ได้ไงบ้าเปล่า ขอบดำบ้าไปแล้วกูกลัวพี่คนนี้เลย
ขนมปังไหมบอกว่าไงเนี่ย
ขอบดำจำกันไว้ วายไปยันเมียเลยอะ พี่ขนมปังปิ้งกับ คนท้องก็เหมือนกันตรงไหนหรือว่า ชักออกไม่ทันจ้า understand yeah เนี่ยก็ไม่มีใครรู้เลยเห็นปะ ใจฮะ นี่รอสักครู่นะครับมันอาจจะช้านิดนึงนะครับสงสารแม่ค้าตาดำๆด้วยครับลูกก็ยังเล็กเมียก็พิการแม่ยายก็ตาบอดพ่อตาก็เดินไม่ได้นะครับพี่
ชีวิตรันทดรันทด
รันโทสรันโทสเมื่อกี้เดินไปรันโทสก็ดีอีก
มาไกลแล้ว
พี่มาจากไหน
เออเออแบะแล้ว
ผู้หญิงไม่มีนมก็เหมือนขนมไม่มีไส
โล
้ เพราะว่าบางทีดอกฟ้าที่เราหมายปองอาจจะเป็นดอกทองมาแล้วก็ได้ อีกสักรอบไหมเหรอเดี๋ยวบอล สวัสดีเพื่อนๆนะฮะ127 คนนะครับถ้าเราบริการไม่ถึงใจกรุณานะครับกด4ค่ะ ต้องรอแป๊บนะครับพี่นะไม่งอรอไม่นานจริงๆนะครับสำหรับวันนี้เราอาจจะมาสายนะครับเนื่องจากวัตถุดิบรอสักครู่นะพี่ถ้าเป็นอาหารใช่ไหมคะ
ครับ
ทหารอะไรคะ
ทานบกครับ
ทหารบกอ๋อทหารบกไม่ชอบค่ะชอบทหารเรือค่ะ พี่ทหารบกมันเหนื่อยนะเป็นทหารเรือดีกว่าไข่ก็เค็ม ถึงคิวไหนแล้วตอนนี้นะคะถึงสีชมพูหมายเลข32นางสาวโสภิตาจันโอรสนะคะผู้เข้าประกวดหมายเลข33ใส่ป้านใส่ป้านเขาไปในป่ากลัวใส่ป้านลงใส่ป้าน ใส่ป้านไม่ออกมา ใส่ป้านเขาไปแล้วไม่ออกมาเลยใส่ป้าน โอเคล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์40อยู่ไหมคะ41ค่ะ พี่เลือกไส้รอแป๊บนะครับจริงๆครับ ขอร้องลูกค้าอย่างเดียวนะครับจะด่าแม่ค้าในใจนะครับถ้ามีอะไรพูดออกมาเลยจ้ะ จะบอกไว้เลยนะครับมือแม่ค้าไม่ได้ล้วงกระเป๋าไว้นะครับเพื่อนแม่ก็ตบมาแล้วนะจ๊ะ จริงอย่างเงี้ยคือเฉยๆมากเลยอ่ะ เคยมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานครั้งหนึ่งคือแบบว่าเฮ้ยมึงจะเอาอะไรกูไว้ไอ้เหี้ย หล่อเล่นนะ
เดียวเดียวอีกเดียว อีก6คิวพี่ถึงแล้ว อีก6คิว
พี่เบอร์42เอามันไหมคะ เอาไส้มันไหมครับโอ้ยเวรกรรมของกู พี่ต้องคิดนิดนึงคิดขนาด ขอลองมาหนูเข้าหนูไทยเจมั่งนะเจ